ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะต้องมาเอาชีวิตรอดให้ครบ 24 ชั่วโมง จากเหล่าซอมบี้ใน Minecraft ที่ฉลาดมากขึ้น พวกมันสามารถที่จะต่อบล็อกได้ และตกลงมาจากที่สูงได้ ให้ตายสิแถมมันยังจะขุดได้ด้วย ผมโซเจอร์จะสามารถเอาชีวิตรอดจากพวกมันจนครบ 24 ชั่วโมงได้หรือไม่ ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนจะไปดูคลิปนี้ ฝากให้กดไลค์ในคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับโซเจอร์ด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามข้างล่างกันด้วยนะ เป็นกำลังใจให้โซเจอร์ในการทำคอนเทนต์สุดท้ายฮาร์ด 24 ชั่วโมงของจริงในคลิปนี้ ถ้าพร้อมกันแล้ว ไปดูกันเลย โอ้ เป็นยังไงกันบ้าง สวัสดีน้องๆที่เข้ามาดูกันด้วยพบกับโซเจอร์ในเกม Minecraft และตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงเช้าพอดี มาตรงเวลาเป๊ะเลย เพื่อให้เล่นให้ครบ 24 ชั่วโมงยังไงล่ะ สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โซเจอร์จะมาเล่นเกม Minecraft แต่ว่าจะมาในแบบไม่ธรรมดากับการเอาชีวิตรอดให้ครบ 24 ชั่วโมงกับไอ้พวกซอมบี้ AI ที่โคตรจะฉลาดขึ้นเลย
24ชั่วโมงงั้นแหละ
โอ้วันนี้มากับอุดอุดด้วยแล้วอุดอุดแล้วเพื่อนๆพวกแกไม่มากันเลยเลยคิดถึงทุกคนจังเลยทุกคนคงจะยังไม่ตื่นกันเหล่าสหายของโซเจอร์
บางครั้งโซเจอร์ก็ต้องพึ่งตัวเองนะ
โอ้แกพูดถูกอุดบางทีฉันควรจะพึ่งตัวเองฉันต้องลองมาเล่นโซโล่คนเดียวโดยไม่มีเพื่อนๆให้ได้เอาละก่อนเราจะไปทำอะไรกันเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีแบบรวดเร็วดีกว่าจากคลิปที่แล้วโซเจอร์เลือกคลิปฮักกี้วักกี้แข่งทำอาหารกับแกมล็อกละกันหนาโซเจอร์ถามไว้ว่าถ้าคนดูทำอาหารเป็นเนี่ยจะทำยังไงให้มันออกมาอร่อยใช่ไหมแล้วมีน้องคนหนึ่งตอบโดนใจมากน้องคนนั้นชื่อว่ามินินะครับน้องมินิซาซานเองยินดีด้วยนะน้องน้องบอกว่าจะทำสปาเกตตี้ซอสสับปะรดให้พระเจ้ากินรับรองเลยว่ามันต้องตกสวรรค์ชักดิ้นชักดิ้นชักงอกแกะแกะแกะแน่นอน ยินดีด้วยนะเนาะส่วนคลิปนี้โซเจอร์ก็มีคำถามเหมือนเดิมคำถามในคลิปนี้ก็คือถ้าคนดูจะต้องมาเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้ที่ฉลาดมากๆในเกมนี้ 24 ชั่วโมงเนี่ยคนดูจะมีวิธีเอาตัวรอดเอาชีวิตรอดยังไงล่ะจ๋าอย่าลืมรอดูให้จบนะจะได้มีแนวทางในการตอบไง 24 ชั่วโมงของจริงเป็นกำลังใจให้โซเจอร์ด้วยกดไลค์ด้วย
เรียกยอดอะไรอีกแล้วเจ้าไหนโซเจอร์
โซเจอร์ชอบเด็กที่กดไลค์โซเจอร์รักเด็กที่กดไลค์และกดติดตามโอเคแล้วแกก็ตามมาแล้วกันตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเมามอยกันมันจะมืดแล้วอะ
เจ้านายโซเจอร์ควรจะปรับเวลาก่อน
โอ้ใช่เพราะว่าโซเจอร์มาลืมปรับเวลานิดนึงขอปรับก่อนแล้วกันโอ้
แสบตา
โอเคดูไปตอนเช้าแล้วเรามา เตรียมกันก่อนคนดูโซเจอร์มาถ่ายตอนเวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 6:03 น.และการจะเล่นให้ครบ 24 ชั่วโมงของโซเจอร์คือจะต้องเล่นให้ถึง 6 โมงของวันถัดไปนะจ๊ะจะครบ 24 ชั่วโมงไงล่ะเหมือนตอนที่โซเจอร์มาเล่นตอนเที่ยงคืนก็ต้องเล่นให้ครบเที่ยงคืนของวันถัดไปส่วนวันนี้โซเจอร์มาเล่นช้าหน่อยเอาเป็น 6 โมงละกัน 6 โมงเช้าโซเจอร์ก็ต้องเล่นให้ครบถึง 6 โมงเช้าของวันถัดไป เอาล่ะเราก็มาไหนๆแล้วก็เตรียมอะไรให้เรียบร้อยกันหมดแล้วแล้วก็ไปลุยกันเอาชีวิตรอดในครั้งนี้กันเลยดีกว่า
เอิร์ธอยากจะรู้ว่าไอ้เจ้าบล็อกไอ้เจ้าสิ่งประติมากรรมพวกนั้นมันคืออะไร
มันคือสิ่งที่ไอ้พวกซอมบี้พวกนั้นมาสร้างเอาไว้ก่อนที่จะเข้ามายังไงล่ะโอ้โห ดูจากสภาพแล้วนี่ไอ้พวกนั้นจะไม่ธรรมดาแน่นอนแล้วตอนกลางคืนเนี่ยมันยังไม่ออกมากันงั้นโซเจอร์เริ่มตัดไม้ก่อนเลยดีกว่าความเงียบสงัดนี่อะไรกันเงียบทั้งรอบๆในเกม Minecraft ทั้งใน Discord นี่อะไรวะเนี่ย อะไรวะแล้วก็มีหมูตัวหนึ่งที่มองหน้าฉันอยู่ตลอดเวลา
เอิร์ธเอง
เอาละเอาละเรารีบหาอาหารก่อนดีกว่าก่อนที่มันจะค่ำเอาเราจะเล่นแบบ basic โอ้ไข่
เอิร์ธเจ็บ
โอ้ขอโทษทีโอ้ฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษทีอย่าโกรธฉันนะเอาละคุณดูเราก่อนเราจะทำอะไรกันเราก็ต้องหาอาหารด้วยใช่ไหมล่ะการจะเดินได้การจะสู้ได้ก็ต้อง มีอาหารเหมือนกันที่ทหารจะต้องเดินด้วยท้องยังไงล่ะ
อยากฆ่าหมูเอิร์ธขอร้องอยากกินหมู
จะขอโทษโอ๊ตเพื่อความอยู่รอดจากไอ้พวกซอมบี้พวกโง่พวกนั้นไอ้พวกซอมบี้ในเกม 24 ชั่วโมงครั้งนี้จะต้องไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน
ให้รถเข้าไปหน่อย
เข้ามาเข้ามา
ขับขึ้น
ก็รอ ได้หินมาแล้วทำอุปกรณ์หินดีกว่าอุปกรณ์ไม้ไม่ใช้แล้วใช้แป๊บเดียวใช้ไม่พังยังใช้ไม่พังเลยโซเจอร์อาจจะเล่นหน่อยเพราะว่าไม่มีพระเจ้าคอยไกด์หน้างานโซเจอร์เวลาเล่นอีกต่อไปแล้วนะคนดูก็จะได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของโซเจอร์แบบสดๆแบบเล่นโซโล่เล่น alone เรียบร้อยไปเรียบร้อยและเตรียมดูได้เลยว่าความอนาถของโซเจอร์จะเป็นอย่างไรหลังจากนี้
เอิร์ธหรือว่าเสี่ยวจะทำได้
มีใครอยู่ในนั้นไหมฮัลโหล มีงอมนำเชงเงือมองนี่ไม่ตลกเลยนะหลอนแหละขนลุกยังมีสิ่งก่อสร้างของมันอีกวะ
มันมีเต็มไปหมดเลยมันน่าจะเป็นสัญญาณบอกบางอย่างแน่เลยเจ้านายเจ้าจ้ะ
พวกมันกำลังจะมาพวกมันกำลังจะมาเนี่ยเลยมันมีทุกที่หมดเลยถือว่าเราจะได้อาหารมามากพอการดำรงชีวิตของเราแล้วก็จะได้คราฟเตียงด้วยเอาล่ะอ้นๆเรามาหาที่ที่อยู่พักอาศัยกันสักครู่แล้วกันนะโซเจอร์จะได้หาแร่เหล็กด้วยโอ้นี่ไงฐาน
เอิร์ธไม่อยากเข้าไปเอิร์ธกลัวเอิร์ธอยากจะอยู่ข้างนอก
งั้นแกก็ยืนอยู่ตรงนี้ไปเลย วางเตียงก่อนเลย <laughs> เผื่อเป็นอะไรขึ้นมาตายจะได้เกิดใกล้ๆเดี๋ยวเกิดไกล <sighs> ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ยการไม่ได้คนเดียวเนี่ยแล้วก็มาทำ24ชั่วโมงให้น้องๆดูเนี่ย
เจ้านายเจ้าแก่อดว่าเราควรจะไปถ้ำอื่นนะที่นี่ไม่ปลอดภัยอดสัมผัสได้ถึงภัยอันตราย
ก่อนเราจะทำอะไรกันเราเก็บเหล็กไปให้ได้มากที่สุดก่อนละกันนะแล้วตอนนี้ก็ประมาณ6 โมงเช้าเดี๋ยวประมาณ7 โมง 8 โมงเจอคงจะต้องหิวเราจอกๆไปหาข้าวกินนะ
อดขอเตือนนะว่าเราควรจะไปจากที่นี่ที่นี่ไม่ปลอดภัยไม่ฟังกันอดเลย
เฮ้ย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 อะไรวะอะไรวะเฮ้ยมันมาจากไหนเนี่ย
มันมากันแล้วเจ้านายเจ้าจ้า มันมากันแล้วอย่านะจ้า
อยู่แล้วโอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ โอ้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 ไม่โอ้มันเหมือนมีเครื่องเจาะสว่าน โอ้ไอ้นี่ปกติ แต่มันจะมีพวกไม่ปกติอยู่แถวนี้ด้วยแกไม่มีทางตามฉันมาได้หรอกเพราะว่าฉันต่อบล็อกเป็นไงล่ะเฮ้ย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 อย่างเงี้ยเหรอดีๆไม่ปกติแล้วไงล่ะเราไม่มีทางหนีมันพ้นได้เลยวาย โอ้โหให้ฉันได้พักหายใจหน่อยเถอะฉันมาเล่นคนเดียวนะไม่มีใครมาไกด์ฉัน
เจ้านายจะเจนหนีตลอดไปไม่ได้หรอกเจ้านายจะต้องป้องกันตัวเอง
ยังไงฉันก็ต้องการอุปกรณ์เหล็กก่อนเพื่อโอกาสการรอดของฉันมันยังไม่ไปมันยังไม่ไป มันยังอยู่ แล้วไปแกนแหลกจังเลยโอ้โหเฮ้ยแล้วมาตีก็ตีโอ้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 ไม่ดีละไม่ดีละ ไม่ดีละ
มันสามารถทำลายล้างโลกใบนี้ได้เลย
จะมีกรามตูดคุ้มกันอยู่เว้ย โอ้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 โห
เหนื่อยลาดด้วย
จะมาเอาของฉันคืนโอ้ตอนเช้ามันจะไม่ออกมานะเจอขนาดนี้โอ้โหอะไรไม่รู้โอ้ของกระจุยกระจายโอ้ตัวแตกตาย เฮ้ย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 ตอนเช้าก็ไม่เว้นเหรอ วันพระวันโกนก็ไม่เว้นกันเลยอย่างนี้ฉันไม่โอเคพวกแกอย่างแรงเลยรู้ป่ะรถวิ่งอ้อมสามล้อตัดหน้าฉันบอกตรงฉันโคตรปวดหัวกับพวกมันเลย มันตามได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยอะอย่าเพิ่งมาตอนนี้ได้ไหมฉันจะทำเกาะก่อนเลยดีกว่าเพื่อกันว่าตัวจะไม่ตายง่ายไปกว่าเดิมอีกต่อไปแล้วว้ายโอ้โหโอ้ยตีแรงอย่างนี้เราจะรอดจากมันยังไงวะเนี่ย สร้างบ้านไปก็ต้องโดนพวกมันทำลายทิ้งอยู่ดีอะ โอ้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 แล้วคนเดียวมันลำบากเงี้ยเนี่ยโอ้ยมันเหมือนโดนผีช้อนคิงอซาจีไล่เลยวะเนี่ย โอ้ ช่วยโซเจอร์ด้วยรับโซเจอร์ไปที่นั่นทีมันมาแล้วถ้าแกยังไม่เลิกตายแล้วก็ฉันจะปล่อยวิทยายุทธใส่พวกแกแน่ อยู่สู้ต่อไปอย่างงี้โซเจอร์มีหวังตายแน่ถ้าโซเจอร์ไม่ได้รับการป้องกันที่ดีกว่านี้วิญญาณ pro player เข้าสิงกันเลยวะโอ้โห ลางสวงโอ้โห โอ้ความพยายามความพยายามดูความพยายามโอ้ โอ้โซเจอร์กลับมาแล้วพอดีไปพักผ่อนผ่อนคลายสมองจากไอ้พวกนั้นมาปวดหัวชะมัดเลยเอาตอนนี้โซเจอร์กลับมาแล้วโซเจอร์เล่นค้างเอาไว้และพวกนี้มันก็ยังจะขุดตามโซเจอร์มาตลอดเวลาระหว่างที่เจอกำลังขุดแร่ตลอดเลยมาแล้ว is coming action is coming action is coming โอ้ย จะอะไรกันนักกันหนาวะ ขุดโอ้โห ยาวเหยียดวาย เฮ้ยโซเจอร์ไม่ยอมตายหรอก เจอกามันโดกามันโดโอ้ตีแรงมากตีแรงมากตีแรงมากไอ้เสียวตาย save จุด point ไว้ดีกว่าอย่ามายุ่งกับการขุดแร่ของฉันฉันจะไปหาเพชรโซเจอร์อยากได้เพชรช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยช่วยดิ โหดร้ายเหลือเกิน24ชั่วโมงโหดร้ายมากเฮ้ยเพชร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 สองก้อนแรกโอเคไม่ควรมาเวลานี้นะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วช่วยด้วย ยังไงด้วยแล้วเลิกตามจองล้างจองเวรได้ละเราไม่มีเวรกรรมต่อกันแล้ว ฮากิวากิฉันต้องการ ender pearl ของแกมองอะไหมล่ะมันอู้ วายอย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าจองเวรซึ่งกันและกันเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดมาก็ไม่ให้ไม่เว้นกันเลยไม่ บ้าดิ แกระเบิดของฉันโอ้โหไปหมดเลย
เอิร์ธเอิร์ธมาแล้วเอิร์ธเอิร์ธไปกินข้าวและขี้อาบน้ำมาแล้ว
โอ้โอ้
แล้วของหายไปไหนหมดเนี่ย
ไอ้บ้าจะตายแล้ว creeper มันระเบิดของจะทิ้งไปแล้ว
น่าเสียดายจังเลยไม่เป็นไรเจ้านายเซ็กจะ หาใหม่ก็ได้
แกรู้ไหมของมันก็จะหามาได้มันนานขนาดไหนของหายหมดเลย
หาใหม่เจ้านายเซ็กจะหาใหม่
อู้ข้างล่างต้องเป็นระเบิดแน่เลยไอ้หมูอ้วนวายว้ายว้าว้า โอ้โอ้ไอ้อ้วนดีนะโอ้โหไอ้นี่ช่วยชีวิตปะเนี่ยไอ้ที่จะมาช่วยมาเป็นภาระมากกว่า เก๋าเหรอวะเก๋าเหรอ อะเก๋าเหรอ เก๋าเหรอแกชอบตีจากด้านหลัง เก๋าเหรอหันหลังให้พวกแกก็เท่ากับตายใช่ไหมล่ะไอ้พวกนี้มันขุด obsidian ได้งั้นใช้งานพวกแกขุดแล้วกัน โอ้ golem ช่วยด้วยอาหารด้วยขืนอยู่ไปถึง24ชั่วโมงแล้วไม่ทำอะไรอย่างงี้รับรองไม่คืบหน้าแน่มันขุด obsidian ไปในวิเดียวเราต้องขอข้าวกินขอข้าวกินหน่อยนะครับไม่ขอมันคือการรีดไถพวกมันจะได้ขุด netherite จะได้ขุด netherite มาแต่จะแตกแล้วโอ้โหต่อเหรอต่อโอ้ เร็วไปเปล่าพี่ซอมบี้ pro AI อะ pro player อะ pro player เหรอแกว่าเก่งเหรอวะ เดี๋ยวตอนเวลาเลยนะโอ้8 โมง8 โมงเช้า <laughs> จะไปกินข้าวหิวเข่าหิวเข่าเดี๋ยวเจอกันจากการตายของโซเจอร์หลายพันล้านครั้งโซเจอร์ได้อะไรมาบ้างมาดูกันดีกว่าดูสิว่าโซเจอร์ได้อะไรมา netherite ที่ขุดของไอ้พวกผีนรกพวกนั้นไงล่ะโซเจอร์ฆ่ามันตอนเวลามันนั่นมาแหละเวลามันขุดมันจะ drop ออกมาให้มีโอกาส drop ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆไม่จำเป็นจะต้องไปหาที่ขุดเพชรอีกแล้วแล้วก็ได้รับรู้ว่าพวกมันสามารถที่จะขุด obsidian ได้โซเจอร์เลยใช้งานพวกมันไปขุด obsidian มา อย่ามาตอนฉันกำลังคุยคนดูได้ไหมและนี่คือ obsidian ที่โซเจอร์ได้มานะจ๊ะ12 ก้อนเลยส่วนเรื่องอาหารโซเจอร์ดูไม่มีปัญหาเท่าไหร่แล้วเพราะว่าหาข้าวกินจากหมู่บ้าน NPC เอาแล้วก็ได้รู้ด้วยว่าไอ้พวกผีพวกนี้มันโล่ทำอะไรพวกมันไม่ได้โอ้ย โล่มันตีทะลุงั้นก็มาเลยเยี่ยไปเลยโอ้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 สายกดทับโอ้เดี๋ยวก่อนนะ โอเคฉันพอกันทีโอ้โอ้โอ้สวัสดีคนดูได้ลืมตัวเป็นเลยพบกับโซเจอร์อีกครั้งกับเวลา4 โมงแล้วมาดูกันว่ากับกองกำลังของโซเจอร์ได้เข้ามาดิสบ้างหรือไม่ไม่เว้ยมันส่งอะไรมาวะ <laughs> ให้ตายเถอะไม่มีใครมาแล้วนี่อะไรวะเนี่ยออกไปกลุ่ม Discord เองด้านล่างน้องๆอยากเข้ามาก็เข้ามากันได้นะแล้วก็ย้ำว่าอ่านกฎด้วยไม่อย่างนั้นจะโดนลงทัณฑ์ได้ผิดกฎเข้าใจไหมเอาล่ะเรากลับมาในเกมอีกครั้งโซเจอร์จะมาลองเล่นใหม่ดูละกันนะเดี๋ยวคืนนี้โซเจอร์จะไปเรียกกองกำลังมาจริงๆแล้วเพราะคืนนี้ทุกคนจะมารวมตัวกันเอาไหล save โง่นี่โซเจอร์จะลบทิ้งไปเลยเพราะว่ามันสภาพมันรับไม่ได้เลยจะต้องสร้างใหม่ขึ้นมาโอเค ดูว่ามันจะยังไม่มากันนะสร้างโลกใหม่อย่าตามอ่ะ
มองอะไร
อ้าวไอ้อูด
อดเอิร์ดมาแล้วหายไปไหนมาอดเอิร์ดมารอตั้งแต่10 โมงแล้วเจ้านายโซเจอร์ก็หายไปเลย
พอดีฉันไปพักผ่อนแล้วก็ไปสงบสติอารมณ์มาไปขอกำลังเสริมด้วยแต่เหมือนกำลังเสริมจะไม่ว่างสักคนเลย
ทุกคนจะมีธุระเจ้านายโซเจอร์ต้องจัดการด้วยตัวเองในบางเวลาอันนะ
แกพูดถูก
มันยังไม่มาเจ้านายโซเจอร์ควรจะรีบเล่นไปให้ได้ไกลนะอย่าโชว์กากให้คนดูโอ๊ตไม่อยากเห็นมันน่าอนาถมากเลยเจ้านายจะเห็นเรืออับปรางไหมบนภูเขาน้ำแข็งนะเจ้าเรือไททานิกลำจิ๋วนั่นน่ะ
เรือโจรสลัดต่างหากไม่ใช่ไททานิกเดี๋ยวเราจะไปดูกันดีกว่าจังหวะที่มันยังไม่มากันนี่แหละคือโอกาสในการฟาร์มของไอ้ในนี้ต้องมีของดีแน่เลยของดีของดีโอ้ชุดอะไรไม่รู้โอ้ของเหล็กขอหมากิมมีกิมมีเหมือนว่าต้องมีเรืออีกลำหนึ่งอับปรางด้วยนะคุณดูเห็นป่ะเดี๋ยวไปกันดีกว่า
ให้โอ๊ตเข้าไปด้วยโอ๊ตรู้สึกร้อนมากเลย
ฉันหนาวจะตายนี่เราอยู่ตรงไอ้เจ้า ก้อนน้ำแข็งลอยน้ำนี่นะแกจะร้อนอะไรของแกวะ โอ้ เหล็กเยอะขนาดนี้ทำชุดเกราะได้เลยเนี่ยนี่เริ่มมายังไม่ลงเหมืองเลยเรามีเกราะแล้วนี่มันเป็นจุดเกิดที่ดีเลยล่ะเราจะไปตามล่าสมบัติกันดีไหม
ไปเอิร์ธอยากไปให้โอ๊ตไปด้วยให้โอ๊ตไปด้วย
น่าจะตรงนี้แหละนะ
เจ้านายสเจจะไปตามล่าสมบัติเจ้านายจะไปตามหาวัน
จะไม่ได้ตามหาพี่จะตามหาสมบัติเฉยๆของที่คราฟอาวุธแล้วไปต่อกอกับไอ้พวกซอมบี้น่าเกลียดตรงนั้นได้ไง
จะไปไหน
สมบัติอยู่ด้านล่างนี่ไงอ้วนหมู
เอิร์ธอ้วนเหมือนเจ้านายเฮฟวี่
อะไรวะขุดมานานแล้วยังไม่เห็นเลย
Action is coming Action is coming
เงียบๆไปอุดๆฉันกำลังนับตังค์อยู่ดูฉันได้อะไรมาบ้าง
เจ้านายเซอร์แกควรจะรีบไปจากที่นี่ไม่ต้องพูดเอิร์ธเลยรู้อยู่แล้วและตอนนี้มันก็กำลังจะมาหาแล้ว
โอ้ยมันมาอีกแล้วคว้างไก่ไปว่ะพี่มาตอนเย็นมันไปเตรียมวุ้นใหม่มาทานไทเดนมาคว้างใส่ว้ายอีกแล้วเหรอ โอ้โห มาแล้วมันมากันอีกแล้ว เอาเหรอ จะเอาเหรอจะเอาเหรอตี นี่ โอ้ยไอ้เจียวโอ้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 มากันแล้วเอาลือต้องเผาอีกทีโอ้ย วายมันเยอะมันเพิ่มจำนวนมันเพิ่มจำนวนหรือเปล่าตอนนี้มันก็4:48แล้วโอเคจะไล่จะตลอด24ชั่วโมงนี้ไม่ได้นะ หลอนตายเลยตอนคือฉันจะมาพบกับกองทัพที่ยิ่งใหญ่กองทัพอันเกรียงไกรของโซเจอร์ มาคุณเองมาคุณเองเอออย่างนั้นแหละคุณอย่างนั้นแหละได้พอแล้วล่ะตามสิคิดว่าคุณตามทันก็ขึ้นมาเลยลาก่อนไอ้พวกน่าเกลียดบ๊ายบายบ๊ายบาย <laughs> ดูสิว่าแกจะมาได้ยังไง พวกมันไม่มานรกเว้ยฉันรอดตายแล้วโอ้ยเย่โอ้ยเย่โอ้ยเย่เยี่ยมไปเลยพวกมันไม่ตามมาจริงๆด้วยให้ดูเลย normal อยู่ฮากีวากี ฮากีวากีหือ หือ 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 หายไปไหนมามันกำลังทำประตูนรกกันเหรอวะมันผ่านเข้ามิติมันผ่านมิติกาลเวลามาได้ไงมันมากันแล้วมันมากันแล้วมันเข้าสู่มิตินรกแล้ว นึกว่ามันจะมาไม่ได้นะอยู่ดีก็โผล่อะเฮ้ยเจอแล้วแบกไอ้เจ้าพิกลินนะหุย หุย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 ที่นี่ไม่ปลอดภัยต่อไปเราจะต้องเรไปจากที่นี่ให้ไวติดสติเป็นไป หัวร้อน เอ้ย ขณะนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วกับการรอคอยเหล่าทาสบริวารของฉันและพวกแกก็โผล่มาจนได้พวกแกมากันแล้วไม่อามี
หมายความว่าไงมีไอมามี่
หวัดดีโลลิ
เจ้านายเฮวี่มาแล้วอดรอตั้งนาน
หวัดดีกิสลี่
สวัสดี
พร้อมหรือยังสำหรับการที่เราจะมาเอาชีวิตรอดจากไอ้พวกซอมบี้ AI ซอมบี้ฉลาดฉลาดอะ
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะ
ไม่อยากไม่พร้อม
เฮ้ยเลิกดื้อดิเอาละเอาละ ไปดูจะส่งอะไรให้พวกแก Discord ก่อนเราจะเริ่มเล่นกัน
อะไรอะไรมีอะไร
พวกแกคงยังจะไม่รู้ว่าโซเจอร์เล่นมาก่อนแล้วฉันเลยต้องการกองกำลังเสริมอย่างพวกแกเลยนะเนี่ย
หมายความว่าไง
Brace yourself
เฮ้ย
เตรียมไหว้ให้ตัวเองได้เลยอะเริ่มอย่างไงคุณเพิร์ทำคุณเพิร์ทอย่างคุณเพิร์ทเริ่มตัดไม้ใช่ไหม
โอ๊ตโอ๊ตอยู่กับเจ้านายโซเจอร์ตอนเช้าโอ๊ตโอ๊ตเห็นทุกอย่าง
นั่นก็หมายความว่ามันอาจจะแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่เลวร้ายกำลังมาหาเราประมาณนั้นเลย
ฉันไม่แน่ใจนะเพราะฉันคนหนึ่งมันก็เยอะแล้วแต่ถ้ามันมีหลายคนมันจะแยกร่างออกมาเพิ่มเพื่อไล่ล่าหรือเปล่าล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Brace yourself
เฮ้ย my god อะไรอะ
โอ้
อะไรนั่นอะอะไรอะ อะไรวะนั่นอะ
แล้วแกเห็นไปอะไรเห็นไปอะไร
เดี๋ยวละ
โอ้โห
ไปดูโอ้
เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว เป้าหมายมีเพียงหนึ่งเดียว
ไปดูดิ
โอ้เนี่ย
แค่ปาแป๊บเดียวอารยธรรมเกิดขึ้นนะ
ขาดดิ
น้องโลลิมานี่เร็วเราต้องอยู่ด้วยกันต้องช่วยกันเฮ้ยว้าไปอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
มันต่อบล็อกเลย
อยากจะบอกว่ามันใช้อุปกรณ์พวกผีมันใช้อุปกรณ์นี้เท่าไรไว้ให้เราฆ่ามันตอนมันถือมีโอกาส drop ออกมาให้เอา
เป็นยังไงจำนวนกับพลังโจมตีมันโหดมาก
อย่าหันหลังให้มันก็พอไว้ว่าแกนอน
ยังไม่ทันตัดไม้เลย
เละอย่ายืนเฉยๆช่วยกันหันเรียกกันครับของอุปกรณ์แล้วอีเพอร์มันหายไปแล้ว
ไม่หนูยืนเฉยๆไม่ได้วิ่งอย่างเดียว
วิ่งหนีอยู่ วิ่งหนีมันยังไล่เราอยู่เลยเนี่ย
โอ้ มาเยอะกว่าเดิมอีกไม่ใช่แค่ฉันที่ไปเรียก reinforcement มามันก็ไปเรียกมาเพิ่มเหมือนกันมันเยอะเกินไป มันเยอะเกินไป
โอ้ย
หนีแล้วกระเด็นไปนู่น
เราจะตามมันไม่ไหวแล้ว
สู้แล้วทั้งสู้
พวกมันไม่มากเกินไป ว้า
ไม่นะทุกคนต่างตายยังเป็นพระเจ้า
โอ้
โอ้โหมันต่อโคตรเร็วเลย
อย่าคิดจะต่อบล็อกหนีมันด้วยมันจะตามแกไปทุกที่เลยเว้ยเอาที่ขุดดินเท่าไรมันมาให้มันขุดดินแล้วก็ฆ่ามันตอนมันถือพวก
โอ้ย
โอ้โหเยอะเกินเยอะเกินเยอะเกิน
วิ่ง
ว้าว
รีที
อย่าอยู่ใกล้เราเลย
Brace yourself
เราอยู่ห่างกันดีกว่านะ
มันอยู่ด้วยกันเลย ใครมันเป็นคนคิดคอนเทนต์นี้เนี่ยเฮ้ย
โอ้ย
อ๋อใช่ฉันเองคนที่กำลังใส่แว่นออฟตัสไงเราแว่นกรองแสงสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมใช้ไว้ทำงานคอมเป็นเวลานานๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะลิงก์แฟนเพจของออฟตัสแล้วก็อย่าลืมโค้ดโอเว่นเวลาไปสั่งซื้อบอกเขาเลยได้รับส่วนลด100 บาทโค้ดโอเว่นคนหล่อแว่นออฟตัสไงล่ะเฮ้ย
เฮ้
เสียงสวรรค์
ย
<laughs> เสียงสวรรค์แจ๊ะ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 ตึกตึกแจ๊ะแจ๊ะตึกตึกอะหมู่บ้านโกเลม
กูเลยจะคุ้มครองคุณ
ดูทรงแล้วโกเลมก็ไม่ช่วยอะไรแล้วล่ะ
เตียงสีชมพู
เฮ้ยมันเกิดแล้ว
โอ้ โห
เฮ้ยตอนนี้มันเริ่มน้อยลงแล้วเราต้องรีบค้าอะไรสักอย่าง
เฮ้ยทำไมเกาะมันทำอะไรไม่ได้เลยว่ามัน fix damage อะเกาะ
ไอ้พวกนี้มันเกิดจากเวทมนต์เหรอ
มัน fix damage เว้ยมันเป็นพลังมันเป็นโจมตีเวทมันไม่ใช่โจมตีกายภาพ
เฮ้ยเคาน์เตอร์ดู มันต่อกันพร้อมเพรียงมาก
ได้ยังไงนะ
จะต่อแข่งกับฉันเหรอเนี่ย
โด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 
เฮ้ยดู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 พวกมันดิ
เฮ้ยหอคอยเสียดฟ้าแล้ว
เหมื
เป็นค่ายากอะไรพวกนี้
อนเราโชว์กังฟูแล้วมันก็โชว์ตามมันก็มีวิชา
ที่น่าจะได้คิดสภาพเหมือนตอนเล่น
ไอ้เจ้า ไอ้เฮวี่ว่ามาทำไม กายกรรมกวางเจ้า
โอ้โหสู้กับกลางอากาศโอ้เจอมีที่ขุดให้ฉันไหม
โอ้
เฮ้ยเราลืมเลยว่าเผาเหล็กไว้ตรงไหนวะ
โน่นอยู่กับแถวนู้นแหละโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โหมันผุดจากดินเลยมันดำดินมา
แต่พลังการขุดมันอะโอ้มหาโอ้โห
เฮ้ยมันมีเฮ้ยมันมีขวานแล้ววะ
มหาโหด
โอ้
<laughs>
แกต้องเชื่อฉันว่า
คำสาป เรามีกฎไม่พูดคำหยาบอยู่นะครับรู้เปล่า
ไอ้โอ้ไอเซนเซอร์แล้วครับอาวุธดีๆกันเอาไว้แล้วกันนะ
โรเจอร์ ฉันว่าฉันจะออกเรือแล้วล่ะฉันจะไปให้ไกลที่สุดที่จะทำได้
แต่ฉันว่าฉันจะออกเซิร์ฟไปละ
ฉันก็ไปออกเลย
มันจะตามว่าเรามาไม่ได้อย่างแน่นอนเชื่อฉันทีโอ้ my god เดเกโมเวโม
เอ้ยทำเรืออีกลำนึงให้น้องกับกิสลี่ด้วย
แล้วที่เหลือไม่มีไม้เหรอ
โอ้โหมันเกิดยังไง
ทำเรือ ไม่มีไม้แล้วคือแบบฟาร์มไม้ก่อนมันขุดบล็อกมันขุดน้ำเพื่อเดินมามันขุดน้ำได้ยังไงวะ
เฮ้ย
เอาจริงน้องจะไปยังไงโอ้โห
เดี๋ยวฉันมีแร่ให้เยอะเลยครับอุปกรณ์เหล็กกันได้เยอะเลยแต่ตอนนี้เราต้องหาที่เผาแร่ก่อน
พวกเองเกินไปแล้ว
เกินเกินเกินจะตายจะตายจะตาย
อย่าหันหลังให้มันหันหน้าชนกับมันแล้วตีมันออกไปดิฉันก็ด่าไปเอากองกำลังเสริมมาช่วยเล่นแล้วมันก็ไปหามาเพิ่มเหมือนกันเหรอ
โอ้ไอคิวมันสูงแฮะมันรู้
เหมือนฉันเอาคนพิการมาสู้อะ
ทำไมมันว้ามันว้าคน
เหมือนฉันเอา พวกพิการมาสู้มันไม่ได้เลยเหรอมันกำลังขยายกล้ามเนื้อมาสู้กันเรา
เราว่าเราต้องข้ามเรือหลายๆอันอะแล้วก็ขึ้นเรือแล้วก็ไปทะเลกันอะไม่มีอะไรทำแล้วเราจะไปสมุทรไหนยังไม่เจอมหาสมุทรเลยอะ
เราต้องไปมหาสมุทร
ไอ้เดินบนน้ำพี่ชาตัวเบาอะเดินบนน้ำน้อง
เฮ้ยกิลลี่ วัด
ก็ว่ามันมาอีกแล้ว
อย่าเดินให้มันชนที่เผามันขุดทิ้งเชิญ
เฮ้ยที่พี่บ้า
เชิญเฮ้ยมันตีที่ของจะได้ยก
โอ้ย
เฮ้ย
ข้ามเรือสองอันเราจะได้ไปไหนเราจะได้ความอื่นไปได้
เฮ้ย ขามุย หนีไปหาเฮเวีย
เจอนี่ฉันข้ามเรือมาสองอันแล้วพวกเรารอดแล้ว
โอ้มันคงไม่มาแล้วล่ะดูแล้ว
โหว่ามางี้เลยเหรอ
เฮ้ยตรงนั้นอะไรอ่ะโอ้ยหมู่บ้าน
โอ๊ย
นี่จะบอกว่ามันตามมา
โอ๊ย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 
ตามมาดิ ขอที่พักหายใจก่อนได้ไหม
มันยังไม่โผล่มาเลยตอนนี้เฮ้ยมันมาแล้วฉันได้ยินเสียงซอมบี้
มันมามันมา
ได้วะ
เลย
เฮ้ยเอาเงียบเงียบมีเหล็กให้
โอ้ย
มีเหล็กมีไม้ก็ค้าอุปกรณ์ให้พร้อมใจไหมใส่กรอบไปด้วย
ฉันเห็นมันเมื่อกี้มันเกิดมากลางอากาศแล้วมันก็หายไป
มันกำลังพยายามเชื่อมต่อโลกมิติมนุษย์กับมิตินรกเข้ากันอยู่น้องใช้ของได้แล้วเลิกเดินตัวเปล่าแล้วไปตายโชว์คนได้แล้ว
อะไรวะ
มันก็บอกแล้วไงมันกำลังพยายามเชื่อมต่ออยู่เว้ย
อะไรวะ
เฮ้ยไปก่อนเราแห่งนี้จะหายไปจะเหลือแต่น้ำ
ไม่ไม่มีไม้เลย
อยากไปตรงนู้นอ่ะเผื่อมีของอ่ะอยากไปตรงนู้นอ่ะ
โฮเจอร์มีไม้ปะ
ไม้หมดมากเราต้องไปหาไม้นรกแทน
แล้วไม้แล้วเราจะหาที่ไหนที่นี่ยังมีแต่โอ้โหอะไรวะเนี่ยกลิ่นกำมะถันเต็มเลย
โอ้ตอนนี้ตี 5 ทุ่มแล้วถ้าพวกแกจะไปนอนก่อนก็ใช่หาของดีๆแล้วให้ฉันรอถึง6 โมงเช้าด้วยเข้าใจไหม
ไฟในเอซอมบี้
Five Nights at Freddy's ไหนต้องรอไปถึง6 โมงเช้าเข้าใจบ่
เอาเนื้อไปเอาเนื้อไป
โอ
อุปกรณ์เหล็กเนี่ย้ครับกันเนี่ยเอาไปทำเนี่ย
โฮเจอร์ฉันว่ามีบางสิ่งบางอย่างผิดปกติแล้วล่ะน้ำไม่หาย
แล้วเตียงไปครับเตียงเก็บไว้ด้วยเผื่อกลับโลกแล้วจะได้ไปนอนกัน
แล้วกลับไงว่างั้นก่อน
แล้วอย่าวางนอนในนี้นะ
โฮเจอร์แหล่งน้ำแหล่งที่สองปรากฏแล้ว
โอ้
เอามาไม่มาอยู่นี่ล่ะ
อย่าแย่งเด็ก
มีอยู่แล้วอะไรอ่ะ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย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 ปากกาโห
เฮ้ย
เออ
ว้ายว้าย
โอ้มา
โปเกมอนบอล โปเกมอนบอล
โอ้ย
บารมีหลวงพ่อเอ็กจี
มันพ่นใส่ใครล่ะนั่นอ่ะมันพ่นใส่ใจมันพ่นใส่นายแฮโซเจอร์มันถูกใจนาย
เอาของมา
ไม่มี
อย่าตีโอ้
หายไปเลยดิ
ย บอกเอาของมาของหายกว่าเดิมอีก
ได้ดาบแล้วได้ดาบแล้ว
ไม่ได้ตามเพราะพวกมันอะตามเพราะพวกมันเองเนี่ย โซเจอร์นายกลับมาโลกนายกลับมาเปลือยอีกแล้วอะ
แล้วเอาของไปไหนเนี่ย
ยินนี่ฉันอาจจะไม่รอดกลับไปจะฝากเนื้อไว้ที่นายได้ไหม
เอาตัวรอดใช่ไหม
ไม่
เอาตัวรอดไอ้ไม่จะกลับ
เฮ้ย
ฉันยอมไปอยู่ห่างอันตรายกว่าพวกมันกับพวกแกนี่แหละ
เจ้าดิ
อยู่ฉันจะก่อเรื่องเข้าใจไหม
เดี๋ยวนะมันเปลี่ยนกองกำลังเหรอเปลี่ยนจากซอมบี้กับ skeleton เนี่ย
เอ้ยไม่ไปอยู่เวลาไปเลย
ไม่เฮ้ยมันมาอีกแล้วไปนะบ่อลาวาสไลไฟ เฮ้ย เฮ้ย
ยังตัดไม่เสร็จยังตัดไม่
ไม่มีสงบ
กิสลี่โน่นมหัตกรรม
เสร็จเลย
ถ้าเอาไอ้พวกนี้ไปเป็นช่างก่อสร้างนะจะบอกเลยว่าเจริญ
น้องมันตกบล็อกมาแล้ว
Leave me alone
แล้วประตูนรกหาย
เย้กลับมาจากนรกแล้ว
Leave me alone
นั่นไงเราตายโหงอนาถแท้
มันตายกันง่ายอย่างวะ
เหมือนเอาเวล1มาสู้กับเวล999ไว้ตอนนี้
ถ้าอยากรอดก็แค่ต้องคาบประตูแล้วอยู่ใต้น้ำ
ไม่อยากจะเชื่อเลยสิ่งที่แกเกลียดและน่ารำคาญกับการล่องเรือมันจะกลายเป็นสิ่งที่แกต้องใช้ในการเอาชีวิตรอดเลย <laughs> ใบบัว <laughs> มันกำลังขยายกล้ามเนื้อ
นี่มันขยักหน้ารัวๆเลย ลงน้ำ
มา
อ้าวมันขุดบล็อกไปแล้ว
อ้าวคุณใบบัวเชิญที่เวลาขออยู่หน่อย
โอ้เสียงโคตรน่ารำคาญเลย <laughs> เอาที่ขุดมา
อะไรวะเนี่ยเกิดอะไรขึ้น
เอาที่ขุดของพวกแกมา
Under the water. Please help me.
Hello, I'm under the water. Please help me.
<laughs> อ้าวกินเล่
มันวาร์ปใส่หน้าอย่างงี้ด้วยอ่ะ โอ้ดูดูโอ้มันกำลังกินตับแกโอ้ดูดูโอ้ดูดูมันกำลังประสานมาลากกันอยู่
โอ้อยู่สงบเลย
โอ้ยมันบอลเกิดอัดหน้าอย่างงี้ไม่น่าเกลียดไปหน่อยแล้ววะ
โอ้เจอนั่นมหัตกรรมอีกแล้ว
ตึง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  ดูดิดูรอบดิดูรอบดิ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โอ้
อ้าว
วิทยายุทธ
โอ้โห
วิทยายุทธ
เอ้ยมา
ลงแล้วลาก่อน
นักต่อเซี่ยวหลินยี่
สิ่งระบบ
นึกสภาพนั่นละเอาเด็ก100 คนเข้ามาในเซิร์ฟดิ
โอ้โหเซิร์ฟหลุดบอกเลยซอมบี้เยอะขนาดเนี้ย
แล้วเอามา100มันจะมาเป็นพันเลย
เราทำในสิ่งที่เกินบอกมนุษย์ทั่วไปจะทำแล้วเราไม่ควรทำเลย
ไม่แน่เราบินขึ้นบนฟ้าเราจะเห็นบล็อกที่มันต่อกันเรียงไปหน้าเมดูซ่าเลยก็ได้เลย เฮ้ยฉันจะไม่ยอมตายแล้วมึงว่าแกหรอกแต่อาจจะไม่ได้เลือกสักคนเลยไปก่อนละจะเอีย
ก็เจอที่ โอ้อ้าว
ไอ้ดูมันดิ ดูมันดิ
คือไม่ว่าเราจะเปลี่ยนโหมดเป็นอะไรแม่งตามเราได้หมดเลยไหม
เอาล่ะคนดูสำหรับเวลาในคลิปนี้ก็หมดลงไปแล้ว นี่ 6:13 นาทีเล่นมาครบกำหนดของโซเจอร์แล้ว ในที่สุดมันก็จบลงสักที
โคตรกากเลยว่าดูมาตลอดเลยเล่นไม่ได้ไปถึงไหนเลย
โอ้ขนาดฉันเอาเพื่อนมาเพื่อนๆฉันยังเอาตัวกันไม่รอดเลยโคตรจะยากเลยไม่ไหวไม่ไหวถือว่าโซเจอร์พยายามมามากพอแล้วเล่นมาได้ไกลสุดแค่นี้แหละนะใครที่ดูโซเจอร์มาจนจบต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและไม่ต้องสงสัยทำไม skin กลายเป็นผู้หญิงก็เพราะไอ้เน็ตมันดับไปนี่แหละไม่ยอมออนไลน์กลับมาออนไลน์ให้ใครดูจนจบขอขอบคุณมากเลยนะครับและถ้าชอบเนี่ยชอบคอนเทนต์อย่างนี้สนับสนุนได้ด้วยกันกดไลค์ให้คลิปนี้กระทืบกระทืบกันเยอะๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้โซเจอร์ในการทำคอนเทนต์ใหม่ครับแนวนี้ออกมาต่อ 24 ชั่วโมงต่อมาเรื่อยๆด้วยจ้ะจ๋า คำถามตอนต้นคลิปอย่าลืมไปตอบด้วยลงไปอ่านข้างล่างนะแล้วก็ตอบกันเยอะๆเลยสำหรับคลิปนี้โซเจอร์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนหมดเวลาสำหรับคอนเทนต์ไทยฮาร์ดนี้ไปอีกคลิปหนึ่งอุดๆไปมาคนดูหน่อย
ไม่บาย เอิดเอิด